วันนี้วันนี้วันครบรอบ
<laughs> เจ้าอะครบรอบอะไรบ่เป็นครบรอบเขาสองคนอันอันคบกันนะคุณแตน
พี่น้องวันนี้ ลืมบอกพี่น้องว่าเป็นวันครบรอบ
อุ้ย
มี วันครบรอบ
อุ้ยซื้อยังไงหนูคุณแตน
วันครบรอบที่น้องอ๊อดบรรจุเป็นข้าราชการโรงเรียนนี่เด้อจ้ามันก็เลยมีอะไรที่พิเศษนิดนึง
เอาจริงไหม
พี่แตนก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ เห็นมันอยู่เนี่ย
อุ้ยอย่างคุณแตนอหย่างอ่ะ
แต่นตะแดน
มื้อนี้เดี๋ยวบอกให้พี่น้องฟังก่อน
อ่า
มื้อนี้นะครับเนาะบรรจุ
ครบ
ครั้งแรกนะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกหนึ่ง
ขอขออนุญาตไปอ่านเมนแป๊บนึงเด้อจ้า เอาครูหล่อมามาช่วยกันเร็ววันนี้มาเซอร์ไพรส์เร็วครูหล่อ
เนี่ย หนึ่งพฤศจิกายนหกหนึ่งครูบรรจุรับราชการครูนะครับเนาะมื้อนี้หนึ่งพฤศจิกายนมื้อนี้หกเจ็ดครบรอบอายุงานหกปีครับ
หกปี ก็
ครูแตนซื้อของมาเซอร์ไพรส์หนูจริงๆอ่ะ
โอ้น้องอ๊อดก็ดูว่าเนี่ย
อุ้ยตื่นเต้น
มันน่าจะเหมาะสำหรับน้องอ๊อดแหละแต่ตะแด
อุ้ยหนูตื่นเต้น
นอี
เปิดตาได้ยังครูแตน
เดี๋ยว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 นะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจน้องอ๊อดไหมสีเนี่ย
<laughs> อุ้ย
วีตั้งใจเลือกนะครูหล่อบอกต่อเลยนะ
แมนบอ
ครูหล่อ
<laughs>
นี่
ดูมือตาได้ยัง
อุ้ยเอาลืมตาได้
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม ไหนอ่ะ
นี่ อยู่นี่
ดูใส่
อยู่นี่
อ๋อทางอุ้ย
อุ้ย
ให้หนูอีหลีเหรอ
จ้ะ
อุ้ย เอาจริงไหมนี่
จริง
อุ้ยหนูเกรงใจ
ชอบไหม
อุ้ยสีสีเหลืองสวย
น้องอ๋อก็เอามาไว้วิ่งล้อพี่แตนตอนพี่แตนสอนพิเศษ
อืม อุ้ยคุณแต่งให้หนูจริงๆไหมนี่
ให้จริงๆ
อุ้ยขนลุก
จ่ายแล้วไม่ใช่เนี่ย
ฮะ
<laughs> จ่ายแล้ว
หายใจ
<laughs> ก็เอามาให้น้องออสนี่ไง
หายใจ <laughs> ฝากเพื่อนสั่งพี่น้องเพื่อนเป็นคนจิ้มให้เลือกให้
อุ้ย ก็เลือกให้สวยเหมาะเหมาะสำหรับน้องออสไหมจ้ะ
เออ มิตรภาพที่น่ารักมากค่ะ
อุ้ยเอาแค่ตรงนี้แหละตัดไปน้องออส
<laughs> ตัดไปตัดไป <laughs> แล้วมูนี่เรื่องดีๆอีกอย่างหนึ่งคือ
ก็ครบรอบหกปีของน้องออส
enter
อ่าน้องได้ส่ง
<laughs> วิทยาฐานะนะครับเนาะ
จะกลายเป็นครูชำนาญการค่ะแต่ยังยังบ่ทันได้เพิ่งส่งวันนี้
ยังนะพี่น้องยัง
แล้วก็ครบหกปีการทำงานของน้องออสก็เลยพากันยุยุยุยงส่งเสริมให้น้องออสอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อไงนะไม่ได้ซื้อไงนะ
<laughs> ยุอันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะน้องออสยุตอนแร้กน้องออสน่ะ
โอ ไม่ลงบัญชีใช่ไหมรองเท้าอ่ะ
เออไม่มีตังค์จ่ายพี่เต้นเลยบอกว่าสั่งเลยเดี๋ยวพี่เต้นจัดการเอง
แมน ก็เกรงใจนั่นแหละ
เออสุดท้ายก็ได้คู่นี้แหละจ้ะเต็มที่เก็บ
เออ
ทยอยเก็บเนาะน้องออสเนาะ
เรื่องกับมีซ้ำนี่พี่น้อง <laughs>
เรื่องกับมีซ้ำนี่ครบรอบครบปีก็เลยมีของกินหลายจ้ะ
ครบโลกหก โอ้พี่น้องคุณพี่น้องมักแหงนี่
พี่น้องสวยไหมพี่เต้นเลือกสีได้สวยไหมจ้ะ
มันจะไม่เลือก
อุ้ยมัน
ครูรอเลือก
อุ้ยน้องออสมันเข่าก็หนาพี่อ่ะ
เออว่ะ
<laughs> อุ้ยดูเถอะ อืม
เขาก็ด่าพี่ปะนะ สวยมากค่ะสวยสวยมีคนมาสวยเลยคุณแตน
แต่ อยากเอาของแต่นเต้นมาปะทะแต่นเต้นน่ะ
เอาเอาขึ้นคู่กันคุณแตน
เดือนละคู่ก็ยังได้ เสื้อเดือนละคู่
ของนัวสองปี
เนี่ยของน้องอ๊อดนี่หกปีได้คู่หนึ่งส่วนของแต่นเต้นน่ะเดือนละคู่ ส่วนใหญ่แต่นเต้นจะมีสีอะไรน้องอ๊อด
โอ้